หลังจากพูดแต่เรื่องปีศาจสัตว์อสูรวันสิ้นโลกกันไปเยอะแล้ว ที่จริงก็อาจจะไม่เยอะหรอกแต่ว่านะ วันนี้ผมอยากจะพูดถึงเรื่องมงคลสักหน่อยครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเทพเจ้า ที่จะเป็นเทพเจ้าสูงสุด 3 องค์ครับของชาวพราหมณ์ฮินดู พวกท่านทรงสร้างชีวิต ปกป้องสรรพสิ่ง และทำลายสิ่งชั่วร้ายในโลกและจักรวาล ให้อยู่ดีเป็นสุขครับ และไม่ต้องพูดอะไรกันมากครับ ไปชมกันเลยกับ Trimurti The Trinity of Supreme Divinity in Hinduism Trimurti หรือพระ Trimurti เป็นคำเรียกเทพเจ้า3องค์ครับ เป็นตรีเอกานุภาพที่อยู่จุดสูงสุดในศาสนาฮินดู และมีตรีเทวีเป็นเทพี3องค์ผู้เป็นชายาของ Trimurti และเป็นศักติหรือพลังอำนาจของมหาเทพทั้ง3ด้วยคำว่า Trimurti มาจากภาษาสันสกฤตที่ตรีหมายถึง3มูรติหมายถึงรูปแบบ Trimurti จึงหมายถึงรูปแบบทั้ง3หรือรูปแบบของพระผู้เป็นเจ้าทั้ง3พระองค์ครับอันประกอบไปด้วยพระพรหมเทพเจ้าแห่งการสร้างสรรค์ พระ Vishnu เทพเจ้าแห่งการเก็บรักษา และก็พระศิวะ เทพเจ้าแห่งการทำลายล้าง แถมมันหนักมากด้วย เป็นหลักสำคัญในศาสนาฮินดูครับ หากมองตามหลักปรัชญาจะสามารถหมายถึง พระผู้สร้าง พระผู้รักษาและพระผู้ทำลาย หรือสามารถเปรียบได้กับหลักธรรมที่ว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ทีนี้เราไปดูกันครับว่าเทพแต่ละองค์ทำอะไรได้ มีความสำคัญต่อศาสนาฮินดูยังไง ถึงได้กลายมาเป็นมหาเทพสูงสุด Brahma The Creator Brahma หรือพระพรหมเป็นเทพเจ้าสูงสุดในคติของศาสนาฮินดู เป็นเทพเจ้าแห่งการสร้างสรรค์ ความเมตตา เป็นพระผู้สร้างโลกและให้กำเนิดสิ่งต่างๆในจักรวาล พระพรหมมีสี่หน้าสี่มือ ที่คอสวมรูปประคำ มือแต่ละข้างถือดอกบัว คัมภีร์และหม้อน้ำ มีพาหนะเป็นหงส์หรือห่าน มีพระชายาคือพระสุรัตวดี เทพีแห่งศิลปวิทยาการและความรอบรู้ ในคัมภีร์มัตสยาปุราณะเล่าว่าพระพรหมเดิมทีแล้วมีถึง5หน้านะครับ ซึ่งอีกหน้าหนึ่งนั้นจะอยู่บนศีรษะเลย แต่ว่าที่เหลืออยู่สีหน้านั้นก็เพราะว่ามันเกิดจากการที่พระพรหมไปดูแคลนพระศิวะเข้าทำให้พระศิวะนั้นพิโรธและใช้ไฟบรรลัยกันจากพระเนตรที่3ที่กลางหน้าผากของท่าน เผาหน้าที่อยู่ด้านบนของพระพรหมจนเหลือเพียงแค่สีหน้าครับ แต่อีกความเชื่อหนึ่งก็เล่าว่า เพราะหน้าด้านบนของพระองค์นั้นเจิดจรัสเกินไปทำให้พวกสุระและอสุระทนไม่ได้ จึงขอร้องให้พระศิวะนั้นเป็นผู้ตัดด้านนั้นออกไป ก็ดูแปลกๆดีนะครับความเชื่อนี้ และยังมีความเชื่ออีกด้วยนะครับว่าพระพรหมนั้นเป็นผู้สร้างผู้คนในวรรณะต่างๆจากอวัยวะแต่ละส่วนครับอันได้แก่พราหมณ์เกิดจากปากกษัตริย์เกิดจากอกพ่อค้าและเกษตรกรเกิดจากท้องและทาสกับกรรมกรเกิดจากเท้า ในคติของชาวไทยที่รับคติความเชื่อจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็เชื่อว่าพระพรหมเป็นผู้ลิขิตชะตาชีวิตของผู้คนต่างๆเอาไว้ครับตั้งแต่เกิดจนตายกันเลยเรียกกันว่าพรหมลิขิตและผู้ใดที่บูชาพระพรหมอยู่เป็นประจำพระองค์จะประทานพรให้สมหวังซึ่งเรียกกันว่าพรพรหมหรือพรหมพรและตัวท่านยังเป็นเทพประจำทิศเบื้องบนอีกด้วย Vishnu The Preserver พระ Vishnu หรือพระนารายณ์เป็นมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดองค์หนึ่งแห่งศาสนาพราหมณ์ฮินดูครับเป็นเทพเจ้าที่ถูกขนานนามว่าเป็นเทพแห่งการดูแลรักษาทุกสรรพสิ่งพระ Vishnu ทรงมีพลังอำนาจในการขจัดเหล่ามารและสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงพระองค์ทรงคุ้มครองทุกสรรพชีวิตทรงบันดาลอำนาจวาสนาแก่มนุษย์ทุกคนที่ระลึกถึงพระองค์อยู่เสมออสูรและเหล่ามารทุกตัวล้วนแล้วแต่เกรงกลัวแสนยานุภาพของพระองค์พระ Vishnu นะครับมักปรากฏให้ประจักษ์ในรูปกายอันงดงามที่สุดฉลองพระองค์ด้วยอาภรณ์สดใสสว่างราวกับทองคำเรือนร่างประดับด้วยเครื่องถนิมพิมพาภรณ์อันวิจิตรการตามีความอ่อนโยนยิ้มแย้มอยู่เสมอพระองค์โปรดการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่โปรดการมอบความสุขแก่มวลมนุษย์พระองค์ยังถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความภูมิฐานและการเอาชนะทุกสรรพสิ่งพระ Vishnu นะครับจะมีที่ประทับอยู่บนสวรรค์แต่จะอยู่ในมหาสมุทรสวรรค์อีกทีหนึ่งครับซึ่งเรียกกันว่าเกษียรสมุทรอันเป็นทะเลน้ำนมรวมกับพระชายาอย่างพระแม่ลักษมีพระองค์จะประทับอยู่ที่นั่นเสมอครับและคอยรับฟังปัญหาต่างๆจากเหล่าฤาษีเทวดาและมนุษย์ทั้งพระ Vishnu และพระลักษมีนั้นจะอยู่เคียงข้างกับผู้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีเสมอพระองค์จะทรงมีสัตว์ในบริวารสองตัวครับอันได้แก่พญาครุฑซึ่งเป็นพาหนะบริวารพระ Vishnu จะทรงพญาครุฑไปทุกหนทุกแห่งตามเสด็จไปในภารกิจต่างๆและสองคือพญานาคเป็นบัลลังก์บริวารพระ Vishnu จะประทับบนพญานาคณเกษียรสมุทรในยามว่างหรือขณะบรรทมครับ และด้วยความที่พระ Vishnu นั้นมีหน้าที่ในการปกป้องสรรพสิ่งของโลกศาสตราวุธจึงเป็นสิ่งจำเป็นของท่านมากครับพระองค์มีเยอะพอสมควรเลยเอาไว้ใช้ในบริบทที่แตกต่างกันออกไปแต่ที่เห็นได้บ่อยที่สุดเห็นที่จะมี6ชิ้นครับได้แก่หอยสังจักรคทาพระครรภ์ลูกศรและธนูดอกบัว พระวิษณุยังถือเป็นองค์เทพที่มีเรื่องเล่าและตำนานการอวตารที่เยอะมากๆครับน่าจะเยอะที่สุดในศาสนาฮินดูเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะอวตารไปเป็นพระกฤษณะมหาเทพผู้ให้กำเนิดคัมภีร์พระควัตคีตาในมหากาพย์เรื่องมหาภารตะ อวตารไปเป็นพระรามในมหากาพย์รามายณะหรือรามเกียรติ์และยังเคยอวตารไปเป็นพระพุทธเจ้าก่อให้เกิดศาสนาพุทธในภายหลังตามปุราณะของศาสนาพราหมณ์พระวิษณุยังอวตารไปเป็นเทพองค์อื่นๆอีกมากถึง10ปางครับหรือเรียกกันว่านารายณ์10ปางและอวตารมากกว่า10ปางในบางปุราณะเพื่อปฏิบัติภารกิจปกป้องโลกมนุษย์จากอสูรชั่ว และพระแม่ลักษมีพระแม่เจ้าผู้ประทานความอุดมสมบูรณ์และความผาสุกแก่ผู้ศรัทธาผู้ซึ่งคอยอยู่เคียงข้างพระวิษณุและคอยอวตารตามไปเป็นชายาพระวิษณุในทุกๆภารกิจ ศิวะ The Destroyer สุดท้ายกันแล้วนะครับกับองค์พระศิวะหรือที่คนไทยเรียกกันว่าพระอิศวรเป็นบิดาของพระพิฆเนศมีฉายาเป็นพระแม่อุมาเทวี พระองค์ทรงประทานพรวิเศษให้แก่ผู้หมั่นกระทำความดีและยึดมั่นในศีลธรรมหากผู้ใดประพฤติตนเพื่ออุทิศถวายแก่พระองค์แล้วปรารถนาสิ่งวิเศษใดๆพระองค์ก็จะประทานพรนั้นๆให้แต่เมื่อได้พรสมปรารถนาแล้ววันหน้าหากกระทำผิดไปจากความดีงามผู้นั้นจะเกิดวิบัติในชีวิตเพราะพระศิวะเทพจะเป็นผู้ทำลายความสุขนั้นทันทีครับพระศิวะเป็นพระเป็นเจ้าแห่งการทำลายล้างพระองค์เปี่ยมไปด้วยอำนาจหน้าของพระองค์แสดงให้เห็นว่าเป็นทั้งชายและก็หญิงเป็นทั้งผู้ใจดีและก็ผู้ดุร้าย มีความเชื่อกันว่าพระศิวะนั้นสามารถช่วยปัดเป่ารักษาเยียวยาอาการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆได้อย่างน่าอัศจรรย์หากผู้ใดที่เจ็บป่วยหรือต้องการขอพรให้คนในครอบครัวหายเจ็บไข้ได้ป่วยถ้ากระทำการบวงสรวงบูชาและขอพรจากองค์พระศิวะก็มักปรากฏว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นถูกปัดเป่าให้หายไปได้โดยสิ้นในเร็ววัน พระองค์เป็นเทพที่คอยขับไล่สิ่งชั่วร้ายให้ห่างไกลและทำให้เกิดความดีงามเป็นสิริมงคลเกิดขึ้นครับผู้ที่มีความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นในทางใดก็ตามหากบวงสรวงบูชาขอพรให้พ้นทุกข์พระศิวะก็จะประทานพรให้ผู้นั้นได้พ้นจากห้วงแห่งความทุกข์เช่นกันครับ แต่นอกจากบทบาทความสำคัญโดยรวมที่พูดไปแล้วนั้นอีกหนึ่งบทบาทที่เด่นชัดพอๆกันครับซึ่งมันแยกออกไปจากบทบาทการเป็นมหาเทพผู้ทรงมีพระกรุณาประทานพรแก่มวลมนุษย์นั้นพระองค์ยังทรงเป็นเทพแห่งคีตาหรือเทพเจ้าแห่งการเต้นรำร้องรำดนตรีและบำฟ้อนอีกด้วย จุดกำเนิดของพระศิวะนั้นปรากฏเป็นเรื่องเล่าที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละยุคสมัยครับแต่ผมขอยกมาสัก2แหล่งนะครับดังนี้เลย 1. ในยุคพระเวทเรื่องก็มีอยู่ว่าพระพรหมนั้นเกิดความรำคาญอกรำคาญใจเป็นอย่างยิ่งที่พระเสโทหรือเหงื่อของพระองค์ผุดชุ่มทั่วร่างกายและยังไหลลินหยดย้อยไปทั่วบริเวณหน้าอีกด้วยในวันอันร้อนอบอ้าวเช่นนั้นพระพรหมทรงบำเพ็ญภาวนาเพิ่มตบะบารมีให้แกร่งกล้ามากขึ้นอย่างมุ่งมั่นครับเมื่อรู้สึกว่าถูกรบกวนด้วยเหงื่อเช่นนั้นจึงได้เอาใบไม้แถวๆนั้นไปขูดบริเวณคิ้วโดยไม่ได้ระวังองค์มากครับโคมของใบนั้นจึงได้บาดบริเวณคิ้วของพระองค์จนกระทั่งปรากฏพระโลหิตผุดซึมออกมาและหยาดหยดลงบนกองเพลิงที่อยู่เบื้องหน้าพระองค์ทันทีที่พระโลหิตนั้นหยดลงในเปลวเพลิงนะครับก็พลันเกิดเป็นเทพบุตรองค์หนึ่งขึ้นมาจุติขึ้นในเปลวเพลิงนั้นครับทันทีที่ถือกำเนิดขึ้นเบื้องหน้าพระองค์เทพบุตรผู้งดงามนี้ก็ได้แต่ร้องไห้พลางขอให้พระองค์ประทานนามให้แก่ตนซึ่งพระพรหมได้ประทานนามให้ถึง8นามด้วยกันครับดังนี้ภพ ศัพท์ปัสสุบดีอุดรเทพมหาเทพลูทอดอีสานอัศนี หลังจากนั้นเทพองค์นี้ก็มีชื่อเสียงเป็นที่นับถือของมนุษย์ไปทั่วซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วบรรดามวลมนุษย์จะนับถือบูชาเทพบุตรองค์นี้ในนามของพระลุทอดซึ่งเป็นหนึ่งในชื่อทั้ง8ที่ได้รับครับซึ่งนามลุทอดนี้มีความหมายว่าร้องไห้สำหรับนามอื่นๆอีก7นามนั้นไม่เป็นที่นิยมแพร่หลายเท่าไหร่นะครับ จุดกำเนิดเรื่องที่2นะครับอยู่ในคัมภีร์พรหมณัตที่เล่าว่าพระศิวะเป็นเทพที่กำเนิดมาจากพระประชาบดีมิได้เกิดมาจากพระโลหิตของพระพรหมครับเหมือนที่ได้กล่าวไปในยุคพระเวทเรื่องมีอยู่ว่าครั้นเมื่อทรงจุติขึ้นมาแล้วเทพประชาบดีก็ทรงถามโอรสว่าเหตุไฉนถึงร่ำไห้โศกาอยู่ตลอดเวลาพระรุทรหรือเทพบุตรโอรสของพระประชาบดีที่กำลังร่ำไห้อยู่นั้นจึงได้พูดทูลไปว่าเพราะว่าพระบิดาไม่ได้ตั้งชื่อให้จึงไม่มีชื่อก็เลยเสียใจร้องไห้เช่นนั้นพระประชาบดีจึงได้ตั้งชื่อให้โอรสองค์นี้ว่าพระรุทรซึ่งหมายถึงการร้องไห้พระรุทรนี้ในคัมภีร์พรหมณัตได้กล่าวไว้ว่าน่าจะหมายถึงองค์ศิวะนั่นเอง แถมจุดกำเนิดอีกที่แล้วกันครับในคัมภีร์โบราณที่ปรากฏอยู่ในหอวชิรญาณได้อธิบายถึงประวัติการกำเนิดของพระศิวะไว้ว่าเมื่อโลกได้ถูกเผาด้วยไฟบรรลัยกาลจนพินาศโดยสิ้นแล้วได้มีคัมภีร์พระเวทและพระธรรมบังเกิดขึ้นและเมื่อพระเวทและพระธรรมมาประชุมร่วมกันจึงได้บังเกิดเป็นมหาเทพองค์หนึ่งซึ่งนั่นก็คือพระปรเมศวรในคัมภีร์นี้อธิบายถึงการกำเนิดของพระศิวะว่าทรงสร้างพระองค์ขึ้นมาเองหลังจากการทำลายล้างโลกโดยไม่ได้เป็นโอรสหรือจุติมาจากนิรมิตสร้างสรรค์ของมหาเทพองค์ใด เอาละเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแล้วนะครับถ้าตกข้อมูลอะไรไปต้องขออภัยด้วยนะและถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมของพระ Trimurti และอยากให้ทำเรื่องอะไรก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและก่อนจะปิดคลิปก็ขอช่วยทุกคนกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องเล่าและตำนานใหม่ๆจากทางเรานะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละไปก่อนสวัสดีครับ